และนี่ก็คือ Red Dot ปืนสั้น Trijicon SRO ที่เขาว่ากันว่าราคาแพงที่สุด แต่หน้าจอแตกง่ายที่สุดอีกด้วย
พูดหัวใจมาเห็น
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเสริมความแข็งแกร่งให้กับ Red Dot ของเรากัน จาก Red Dot จอใหญ่ๆ ขอบบางๆ ที่พร้อมจะแตกได้ทุกเมื่อเนี่ยให้มีความแข็งแกร่ง ถึกทนทาน ไม่ว่าจะตกน้ำลุยไฟ ก็ยังใช้ได้ดีในทุกสถานการณ์ หลายคนอาจจะประสบปัญหานะครับว้าวุ่นหัวใจเหลือเกินในการใช้ Red Dot Trijicon SRO บางคนอาจจะสงสัยแล้วว่าเฮ้ย Red Dot ตัวท็อปขนาดนี้มันมีอะไรให้กังวล มันแตกง่ายครับ สิ่งที่เป็นจุดเด่นแล้วก็จุดด้อยของมันในเวลาเดียวกันเนี่ยก็คือหน้าต่างใหญ่ๆของมันนี่แหละ Red Dot ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็น top top ของการแข่งขันเลยนะครับด้วยหน้าต่างขนาดใหญ่ทำให้เรามองเห็นภาพรวมได้กว้างมาก ใหญ่ไม่พอขอบจอนี่บางเฉียบเลยนะครับทำให้ไม่เกะกะวิสัยทัศน์ในการยิงของเรา ไอ้ใหญ่เนี่ยไม่เท่าไหร่ ขอบจอบางไม่เท่าไหร่เพราะว่าวัสดุที่ใช้เนี่ยเป็นอลูมิเนียม ที หก แข็งแรงมาก แต่รูปทรงของมัน มันเป็นทรงกลมครับ ลองนึกภาพดูนะฮะ red dot ทรงกลมกับทรงสี่เหลี่ยม อันไหนจะรับแรงกระแทกได้ดีกว่ากัน แน่นอนว่าทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยจะรับแรงได้ดีกว่าวงกลมนะครับ วงกลมเนี่ยแรงกดมามุมไหนเนี่ยมันก็เข้าตัวกระจกเลนส์เต็มๆครับ ผมก็เลยได้เห็นข่าวๆเห็นรูปภาพอยู่บ่อยครั้งนะครับที่ SRO กระจกแตก แต่ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปครับถ้าเรามีนี่ Battle Ready Optic Shield หรือเกราะป้องกัน Red Dot นั่นเองครับ แต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีแต่ SRO นะครับที่มีฝาครอบแบบนี้ออกมาจำหน่ายนะครับไม่ว่าจะเป็น Holosun หรือยี่ห้ออื่นๆเนี่ยก็มี After Market ค่ายต่างๆนะครับทำของแต่งออกมาทีหลังอีกที แต่วันนี้เราจะมาดูตัวนี้กันเป็นหลักเลยนะฮะ ตัวนี้คือฝาครอบ dot รุ่น BROS นะฮะ Bros ซึ่งก็ย่อมาจาก Battle Ready Optic Shield ตัวนี้จะผลิตจาก Stainless Steel เกรด สามศูนย์สี่ นะครับพับขึ้นรูปแล้วก็มีการเชื่อมที่ด้านฐานตรงนี้เห็นไหมฮะ แล้วก็มีการทำสี Black Night Tide นะฮะ สวยมาก เออ คุณผู้ชมตอนแรกผมเห็นตรงนี้นะครับ ผมนึกว่ามันงอมันหัก อ๋อ ไม่ใช่มันเป็นดีไซน์เขานะครับ เขามีการพับมุมตรงนี้เข้าไปเพื่อที่ว่าเวลาปลอกกระสุนดีดออกเนี่ยจะได้ไม่ติดนะฮะ พอแรกเริ่มเดิมทีเนี่ย SRO ก็เป็น Red Dot ที่มีหน้าจอยื่นออกมามากพออยู่แล้วนะครับ เทียบกับตัว ห้าศูนย์เจ็ด คอม นะครับ เห็นไหม ว่า SRO มันมีติ่งที่มีคางยื่นออกมา แล้วถ้าใส่ชิวเข้าไปอีกเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวมันจะยื่นไปกันใหญ่นะครับ ตรงนี้เขาก็เลยมีการพับขอบไว้นะเวลาลูกกระสุนดีดออกเนี่ยจะได้ไม่ติด นี่ออกแบบมาดีมาก เวลาใส่ออกมาหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ มีการตีโป่งแบบหุ้มรอบคันเลย <laughs> นี่เขาเขาไม่ได้เว้น gap ไว้นิดเดียวนะ เขาไม่ได้ทำแบบแนบชิดติด red dot นะครับ เว้นระยะห่างออกมาพอสมควรนะครับ เพื่อที่ว่ากระแทกหรือว่ายุบบุบเข้าไปเนี่ย จะยังไม่โดนตัว red dot นะครับ แต่ข้อสังเกตแรกที่รู้สึกเลยก็คือ เวลาเราจะเปิดปิด red dot เนี่ย เราเอาอุ้งนิ้วกดเฉยๆไม่ได้ละ เราต้องเอาเล็บจิก ซึ่งการใช้เล็บจิกเนี่ย โอ้โห ไอ้ปุ่มเปิดปิดมันเป็นยางไง นานๆไปปุ่มมันอาจจะเยินได้ แต่ส่วนมากเขาก็เปิดทิ้งไว้กันอยู่แล้ว ถ่านก้อนหนึ่งอยู่ได้ ห้าหมื่น ชั่วโมง ไม่ต้องเปิดปิดก็ได้นะครับ หลักๆก็จะเปิดคากันไว้อยู่แล้วนะฮะโอ้สวยเว้ย ดูเติมเต็มดูแน่นขึ้นนะฮะอย่างรถถังเลยนี่ รูด้านข้างนี่ก็สามารถเอาปรับ red dot ได้อยู่นะครับ ไม่ต้องถอด shield ออกก่อน เขาเจาะรูไปแล้วนะฮะ แต่เดี๋ยวให้ดูหน้าตาเดิมๆก่อนละกันนะครับ ก่อนหน้านี้ผมจะใช้อยู่ประมาณนี้นะครับ red dot ติดอยู่กับ <laughs> ส่วนท้ายของสไลด์เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น SRO ตัวนี้ อุ้ย อุ้ย ดูสวยดูหล่อ เออย่าไหลไปนู่นแล้ว ไอ้ยา เจ้าติ่งตัวนี้นะครับที่มีหน้าที่รับฐานของ Red Dot เนี่ย นี่ปกติมันจะอยู่อย่างนี้ แต่ว่าถ้าเราใช้ shield ตัวนี้ มันกินฐานรับขาหายไปหมดเลยว่ะ ดูฮะ เรียบเนียนเลย นั่นก็หมายความว่า Red Dot ของเราไม่มีตัวช่วยรับแรงแล้วนะครับ ที่เหลือก็ต้องขันน็อตเอาอย่างเดียว ส่วนที่รับแรงก็จะเหลือแต่น็อตสองตัวตรงนี้นะครับ จากปกติจะมีเป็นขาแง่งด้านหน้านี่ด้วยนะครับ เออ นี่คือข้อสังเกตอีกจุดหนึ่ง แต่ก่อนหน้านี้ผมได้เอาตัวนี้มาลองใช้ครับ เป็น Jellyfish นี่ของ Style Industry เนื้องานเป็นพลาสติกนะครับ สามารถถอดใส่ได้อย่างสะดวกสบาย โอเค นี่ลงล็อกแล้วนะครับ มันก็เป็น shield พลาสติกที่กันได้ระดับหนึ่งนะครับ ถามว่าดีไหมก็ค่อนข้างดีเลย แต่นี่ผมพูดตามตรงนะครับว่ามันดูกลายเป็น red dot ถูกๆไปเลยนะครับ หมดสง่าราศีของ red dot ตัวท็อปราคา สองสาม หมื่นเลยนะ ซึ่งส่วนตัวผมว่าใช้ที่เป็นโลหะแข็งๆแบบนี้น่าจะดีกว่านะครับ แล้วก็เท่กว่าด้วย ก่อนจะติดตั้งมาชั่งน้ำหนักดูก่อนดีกว่านะครับ อันนี้ red dot เพียวๆ สี่สิบเจ็ด กรัม ชุดเกราะเสริมแกร่ง ยี่สิบเจ็ด กรัม ก็ถือว่าไม่หนักไม่เบานะครับ พอๆกับกระสุนสองนัดแค่นั้นเอง งั้นเดี๋ยวเรามาติดตั้งกันเลย ในเซ็ตก็จะมี สอง ตัวนี้ด้วย ตัวแรกก็จะเป็นสกรูแล้วอันนี้จะเป็นแถบโฟมกันกระแทกนะครับสำหรับเอาแปะไว้บน red dot แบบนี้ เพื่อที่ว่าเวลาใส่แล้ว shield ยุบนะครับ จะได้ไม่กดตัว red dot เป็นรอยนะฮะ แปะลงไปเลยครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ใจจริงผมอยากหาอะไรมาปิดไอ้นี่มากเลย ปุ่มเปิดปิดนะครับ อย่างที่บอกไปว่าเราต้องใช้เล็บจิก และในระยะยาวเนี่ยเยินแน่ๆ เละแน่นอนครับ ผมจะใช้เทป Kevlar ตัวนี้แล้วกันนะครับ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ลองกดกดดูนะครับว่ากดได้หรือเปล่า โอ้ ตอนนี้อาจจะดูเละเทะหน่อยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวใส่ชิวเข้าไปมันก็น่าจะดูดีขึ้นนะฮะ จากนั้นจับมันรวมร่างเลยครับ โอ้โหอาจจะฟิตนิดนึงนะ เพราะว่าติดโฟมด้านบน อือโอเค หุยเท่ว่ะ นี่พอเห็นปุ่มด้านในเป็นลาย Kevlar แล้วแบบเอ้ยเจ๋งจัด โอ้ว้าวเฮ้ยหล่อเลยฮะ มุมมองการมองเห็นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขอบจะดูหนาขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะว่าใส่โฟมไปข้างใน พอได้ตัวนี้เสร็จก็ลองเอามาประกบเลยครับโอ้โหเหมือนเดิมครับ ก่อนติดตั้งอะไรก็แล้วแต่ เอาสกรูมาแต้มน้ำส้มก่อนนะครับ ปาดไปช่ำๆตอนแรกว่าจะรีวิวก็ไม่ได้รีวิวสักทีไม่ค่อยว่างด้วยนะครับเดี๋ยวว่างๆจะมาป้ายยา น้ำยาตัวนี้กันนะครับว่ามันแจ่มกว่าล็อกไทยังไงนะครับทำไมผมไม่ใช้น้ำยาล็อกเกลียวสีฟ้าที่เขาใช้กันทั่วไปเดี๋ยวก็วางทิ้งไว้ให้แห้งสักสิบห้านาทีนะครับผู้ชมดูมันเหนียวติดมือผมดิโอ้ย <laughs> อันนี้คือความเจ๋งของมันอย่างแรกนะครับใส่เยิ้มเท่าไหร่ก็ได้นะครับยังไงเวลาถอดเนี่ยเกลียวก็ไม่รูดไม่พังขันออกมาได้เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็นำมาขันได้เลยครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับขาดไม่ได้ Fix It Stick ติดตั้ง Red Dot ไขควงปอนต้องใช้นะครับอันนี้ตามสเปคเขาระบุไว้ว่า สิบหกถึงสิบเก้า นิ้วปอนนะครับผมจะขันที่ สิบหก แล้วกัน โอเคด้านนี้ สิบหก ขันไป สิบ หก นะครับเรียบร้อยครับแค่นี้ก็ไม่ดิ้นไม่หลุดยึดติดตายสบายหายห่วงแล้วโอ้โหเป็นยังไงบ้างครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับบอกเลยว่าใหญ่โตบลักกักสำหรับผู้ใช้ SRO บางคนนี่อย่างซวยนะครับ ทำล่วงทีเดียวจอแตกเลยก็มีนะครับบางทีมันลงองศานี่ไงป๊อเรียบร้อยใส่กาดเข้าไปแล้วแบบสบายใจมากขึ้นนะครับใช้งานได้แบบเต็มที่มากขึ้นอันนี้ถ้าจำกันได้ผมใส่เพจเข้าไปนะครับทำให้การติด red dot ของผมเนี่ยมันจะมาอยู่ด้านท้ายของสไลด์แบบนี้เลยนะครับจริงๆตัว red dot จะต้องมาอยู่ในร่องตรงนี้หน้าเลนเนี่ยจะมาอยู่ตรงช่องคัดปอกนี้พอดีนะครับอันนี้เป็นการเหมือนล่นระยะไปนิดนึงทำให้ไม่มีปัญหาในการดีดลูกออกแน่นอนนะครับปกติหน้าเลนมันจะอยู่ตรงนี้เลยอย่างชอบเลยครับทีนี้เราจะขึ้นลำด้วยการเอาอุ้งมือเนี่ยดันหน้า red dot ไป ก็แบบทำได้อย่างสบายใจมากขึ้น แล้วก็อุ้งมือของเราจะไม่โดนหน้าเลนเยอะเหมือนเมื่อก่อนด้วยมือของเราจะเป็นการดันกรอบตรงนี้ซะมากกว่า นะครับผมจะเอาเทปปิดหน้าเลนไว้นะครับแล้วก็ลองเอาไปกระแทกดูนะครับว่ามันจะมีส่วนที่กดเข้าไปโดนจอ red dot ของเราหรือเปล่านะครับบอกเลยกระแทกได้อย่างสบายใจ โอ้โหเละเละเละ โอเคลองดูที่ตัวเทปนะครับจะเห็นได้ชัดเลยนะครับบริเวณที่สัมผัสกับ red dot ก็โดนแค่ขอบๆนะครับไม่โดนกับหน้าจอของเราเลยโอเคครับเดี๋ยวลองไปทดสอบกันที่สนามเลยดีกว่าว่าใส่ตัวครอบนี้เข้าไปแล้วจะยิงดีเหมือนเดิมหรือเปล่า SRO Cover Jager Work นะครับ ยิบสูง แจ่ม วู้ ลองดูมิติตอนใส่ SRO Cover นะครับมันก็จะหนามาอีกนิดนึงเห็นไหม ก็ใช้ได้นะครับลองซูมดู ปึ๊บแล้วก็โฟกัสเป้าอ่ะประมาณนี้นะครับ ใช้ได้นะลองยิงดูนะครับ นะครับปึ๊บยกขึ้นมาใส่แจ๋วเลย ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้สวยงาม ลองยิงเป้าเล็กๆหน่อยนะครับโอ้ยเล็งผ่านกล้องยากว่ะ โอเค โอ้แจม
Condition สาม
พูดหัวใจมองเห็น